สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดึกนิดนึงไม่เป็นไรละค่ะพระเอกขึ้นสุดท้ายนางเอกสุดท้ายของพระเอกอีกค่ะ ก็ไปตามหาญาติเหมือนอย่างที่คุณน้องโจบอกนะคะไปตามเจอแล้ว แล้วคุยกันก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปถึงก็ส่งภาษากันเหมือนเดิม วันนี้ก็ค่อนข้างจะกังวลใจเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะสาวชุมพรก็จะไปทำธุระที่ภาคใต้ คิดไว้แล้วว่าไหนๆจะไปภาคใต้แล้วก็ว่าจะชวนญาติกลับไปด้วย ก็เลยไปเสวนากันเสวนาพาทีตามภาษาญาติพี่น้องนะคะไปถึงก็บอกว่า พี่เทพเอ้ย ต่อเช้าฉันจะกลับบ้านนี่น้องจะกลับบ้านนะพี่เทพ พี่เทพกลับบ้านได้แล้ว เออมึง มารอได้เหลาตรงนี้เหลาแล้ววะ เออ มึงกลับบ้านก็กลับไม่ต้องมาบอกกูอ้าวพี่เทพน้องก็อยากพาพี่เทพกลับกันแล้ววะ พากลับบ้านทักที่นั่นญาติพี่น้องค่อยว่าปะนัน มึงกับกูไม่ต้องคุยกันนะคุยจะคุยคนละเรื่อง คุยกันมารู้เรื่องไหมวะ อ้าวแล้วใส่ไม่รู้เรื่องอะพี่เทพเรามันคุยกันคนละเรื่องวะ กูว่าชอบ ชอบอยู่อนุสาวรีย์มึงชอบเสื้อแดงมึงก็ไปจ้าวะอ้าวพนันลาว เอาไปก็ไปแหละนะแต่ว่าจะให้กลับบ้าน อ้าวก็ไม่กลับทำเพื่อก็ไม่กลับไปพี่น้องเอ้ยก็เลยมานั่งคุยกันว่าพี่เทพ ตอนนั้นเป็นถึงรองนายก เป็นถึงรองนายกแล้วก็ไหวหน้ารองนายกสักนิดจะทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องมั่ง อ้าวมึงไม่ต้องมาอ้อรอกับกูว่ะปะนั่น กูชอบไม่เหมือนมึงอะว่ะ อ้าวแล้วชอบทำชอบแบบไหนไม่เหมือนนะแต่แรกกันชอบเหมือนกัน เนี่ยน้องชอบนี่ระบอบประชาธิปไตยกูไม่ชอบอะมึงชอบคนละของมึงไงวะ อ้าวพนันลาว แล้วแล้วพี่เทพชอบอะไรอะ กูชอบเผด็จการนู่นว่าพนันอ้าว แล้วชอบไม่เหมือนกันแล้วแล้วน้องชอบเลือกตั้งนี่พี่เทพมันบ้านเมืองก็สงบเรียบร้อย กูไม่ชอบกูชอบหลักตั้งว่ะ แหม่เอ้ยคุยกันจากไม่รู้เรื่องคุยไปคุยมาก็ไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ชอบก็ดีดี ว่าพี่เทพ น้องนะชอบเดินไปข้างหน้านะพี่เอ้ยอย่าไปทางอื่นกูชอบถอยหลังเราอ่ะมึงยุ่งอะไรกับกูแล้วอ่ะ เนี่ยคุยไม่รู้เรื่องอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่รู้บันเบื่อซะแล้วนี่พี่น้องก้องเศร้าชุมพร คุยกันก็ไม่รู้เรื่องก็บอกว่าอ้าวแล้วเนี่ยน้องชอบที่ปลูกข้าวชอบปลูกย่าง ก็กูไม่ชอบมึงอยากให้กูปลูกไซอ่ะ อะไรพี่พี่เทปลูกอะไรอ่ะ กูจะไปชอบที่ปลูกด้วยจำปาดะว่ะเออ จะปลูกจำปาดะจะเราแล้วปลูกคนละเรื่องน้องอะชอบเปิดสนามบินนะพี่เทพเอ้ย กูชอบปิดนู่น เออแล้วพี่เทพไม่กลับบ้านเนอะ กูชอบไม่เหมือนมึงอะกูไปไม่ได้ก็มึงวะปะนัน บอกกลับเถอะพี่เทพ อย่าทำไปเสี่ยงไอ้สิ่งที่ว่าไม่ดีมันแหล่ไม่สวยงามนะบัดซี่คนนะพี่เทพนะ กูไม่รู้อะกูทำแล้วกูชอบกูทำอะ พี่เทพนั่นเป็นถึงคนรักคนใหญ่ของบ้านเมืองนะพี่เทพนะ กูรู้แล้วมึงไม่ต้องบอก เอ้าแล้วพี่เทพเป็นคนใหญ่แล้วมายื่นอมนกหวีดอยู่ริมน้นบันนี้แล้วไม่บัดซี่คนเหรอ ไม่อะกูไม่บัดซี่ใครอะกูชอบ อ้าว แล้วเห็นพี่เทพแต่แรกก็ดีๆนี่น้องเอาเอา อ่าแกงไตปลาไอ้นี่มาฝากเอาผักมาฝากนี่พี่เทพกินไหมล่ะกูไม่กิน อ้าวแล้วพี่เทพกินอะไรอะพี่เทพ กูกินเต็มเซลล์นู่นว่ะ เออเอาลาวกินซะเต็มเซลล์แล้วถ้าเต็มเซลล์ให้ลาวแล้วน้องไม่ใช่รู้จักที่อ่ะพี่เทพ ถ้าเต็มเซลล์มันเด็กทารกนู่นว่ะ โอ้กินคุยไม่เหมือนกันเสียแล้วแหละสรุปแล้ว ก็ เพราะฉะนั้นนะ น้องว่าน้องชอบกินข้าวพี่เทพเอ้ยกูไม่กินนะข้าวเอาอะไรพี่เทพกินอะไรแต่ขนาดพี่เทพก็ไปกินไอ้นู่นนะ กินอะไรดีแล้วแล้วไม่กินข้าวเออแกกินอะไรก็ช่างเนี่ยแกกินอะไรก็ให้แกกินไป จะกินข้าวหรือกินไม่ข้าวก็ช่าง เราคุยคนละเรื่องแล้วก็คุยไม่ได้กันแล้วแล้วไม่ต้องคุยกันขนาดนั้นต่อเช้าน้องจะกลับบ้านนะพี่เทพนะ เออมึงไปแต่ไปไปไป พี่เทพไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะกูไม่ชอบบ้าน บ้านพี่เทพทางไหวล่างเท้าก็เหลือห้าแล้วไม่อยู่ให้ใครอยู่อ่ะ ใครอยู่กับฉังนั่นนะกูไม่อยู่นะกูไปอยู่รูอ่ะ เอาแหละพี่เทพลงรูได้เปื้อแค้นก็กดข้างหนึ่ง แค้นกดข้างก็ลงรูได้เปื้ออ่ะกูลงได้แล้วกูว่ารูใหญ่ๆลงลาวแล้ววะปะนั้น เอาลงก็ลงเลยค่ะนั้นน้องกลับเลยนะพี่เทพนะเออมึงไปนะ อย่าไปเที่ยวอ้อรออยู่ที่เสื้อแดงมากแล้ววะเอาแล้วฉันชอบมันกันแล้วเออ มึงเป็นผู้หญิงมึงกลับบ้านไปเจ้าวะ กูเป็นผู้ชายนะกูเป็นแม่นแม่นนี่แม่นแม่นกูต้องอยู่ริมน้นบันนี้แล้ววะ อยู่ริมน้นเอ้าแม่นกับแม่นะอยู่ก็อยู่กันนะน้องกลับนะพี่เทพนะ เออมึงไปเถอะกูไม่กลับถ้ากูทำไม่สำเร็จงวดนี้นะกูผูกคอตายแล้ววะ เอ้า <laughs> ตายจริงไงซะวางวันนี้พี่เทพนะ อ้าวถ้าขนาดก็ไปนะพี่เทพอ่ะ เออคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะตัดพี่ตัดน้องกันแล้วหลังวันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะคะคิดว่าตัดพี่ตัดน้องตัดญาติกันแล้วพี่ไม่รักดีก็จะไม่เลี้ยงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ ก็คงมีเวลาไม่มากนะคะก่อนจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สาวชุมพรจะขอลาเวทีสองวันนะคะจะไปใต้ ในเมื่อชวนพี่เทพเขาไม่ไปแล้วเราไปคนเดียวก็ได้นะคะก่อนจะลงไปก็เดี๋ยวจะฝากกลอนไว้นิดหนึ่งนะคะ สุเทพเทือกสุบรรณมันบอกว่า จะออกมาเป่านกหวีดขีดเส้นหมาย จะยอมทำความชั่วจนตัวตาย ให้กฎหมายตกหล่นบนสภา จะยับยั้งขัดขวางทุกทางออก คนแขนคอกวันนี้เหมือนผีบ้า กลัวอย่างเดียวกลัวทักษิณจะกลับมา รู้ตัวว่าอนาคตหมดทางไป ก็ตอนทำเขาไว้นั้นไม่คิด อภิสิทธิ์อีกคนทนไม่ได้ ถึงขั้นเอาถุงยางอนามัย สวมหัวไว้กันน็อก ออกด่าคน เป็นอีตุ๊ดอีแต๋วไปแล้วมั้ง คนชื่อดังด่าผู้หญิงยิ่งสับสน ถ้าไม่บ้าด่าไม่ได้อายตัวตน ได้ชื่อจนเรียกกันทั่ว หัวถุงยาง เฮ้ยเวรกรรมช้ำฟกอกอีแต้น อีพวกแมนตะกะต่อยหอยตัวอย่าง ช่างหมดชายหมดเชื้อไม่เหลืออย่าง พูดข้างๆคูคูดูเหมือนจริง ทั้งสองคนทำชั่วไม่กลัวบาป จิตใจหยาบโหดร้ายคล้ายผีสิง ทั้งสั่งล้อมสั่งฆ่าไอ้หน้าลิง วงเล็บ หน้ากางเกงลิง เลวจริงๆแมนตะกะต่อย หอยตะกะแตนค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบจะพยายามกลับมาร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะคะสาวชุมพรก็ขอกลับลาไปก่อนขอบพระคุณมาก